ขยี้อนิเมะขอเสนอมหายุทธหยุดพิภพภาคที่ 10 สงครามครั้งสุดท้าย ตอนที่ 516 ความแห้งแล้งกระจายไปทั่วในทะเลทรายนั้น ดินแดนสีดำที่มืด แต่เดิมนั้นเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเหี่ยวแห้ง เห็นได้ชัดว่าเมื่อหลินตงใช้คัมภีร์ต้าหว่างหวูตอนนี้ ไม่ได้ใช้เพื่อวัตถุประสงค์ในการดูดซับพลังงานทั่วผิวดินเท่านั้น แต่เขายังสามารถเจาะลึกลงไปยังใต้ดินได้ด้วย ก่อนจะดึงพลังงานทั้งหมดภายในพิภพออกมาราวกับวาฬสูบน้ำทะเล กลิ่นอายนั้นมีความแห้งแล้งกระจายออกมาจากใต้ผืนดิน ก่อนที่จะแพร่กระจายไปทั่ว หากมองจากข้างบน ดูเหมือนว่าทะเลทรายทั้งหมดจะได้รับผลกระทบใหญ่เลยทีเดียว แผ่นดินเริ่มสั่นสะเทือน ขณะปลดปล่อยพลังออกมา ในที่สุดคลื่นพลังก็รวมกัน และหลั่งไหลไปที่หลินตง ในเวลานั้นทุกคนสามารถตรวจสอบได้ว่า พลังงานที่อยู่ภายในนั้นน่ากลัวขนาดไหนกัน ตัวหลินตงมองฉากเบื้องหน้าก่อนจะถอนหายใจ ทว่าดวงตาของเขายังสงบนิ่งราวกับน้ำ นี่ยังคงไม่เพียงพอ แม้ว่าพื้นที่ของผลกระทบเกือบจะถึงขีดจำกัด แต่ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของคัมภีร์ต้าวางหวูตอนนี้ ความแห้งแล้งนั้นไม่ได้พยายามกำจัดทุกสรรพสิ่ง ในความเป็นจริง เมล็ดแห่งความสิ้นหวังยังคงอยู่ในความแห้งแล้ง ยิ่งกว่านั้น เมื่อฤดูใบไม้ผลิมาถึง เมล็ดซ่อนเร้นก็จะเบ่งบานออกมา สถานที่ดังกล่าวจะมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง ความแห้งแล้งคือการเกิดใหม่ ความเข้าใจที่สั้นกระชับกระจายอยู่ในใจโครินตง จากนั้นจอมยุทธทุกคนก็ตระหนักได้ว่าพลังงานที่ดุร้ายแล้วรุนแรงไหลผ่านจากพื้นดินกลายเป็นอ่อนโยนขึ้นมา ต่อมาสัมผัสได้ว่ามีจุดสีเขียวมรกตปรากฏบนผืนดินที่แห้งแล้งนั้น อันที่จริงพวกมันราวกับหัวกระหล่ำก่อนที่จะเติบโตด้วยอัตราที่น่าตกใจ สถานที่ทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยหญ้าสีเขียว ไม่ถึง10ลมหายใจ ทะเลกว้างใหญ่กลับกลายเป็นทุ่งหญ้าที่ไม่สิ้นสุด ขณะเดียวกัน ชีวิตชีวาอันอุดมสมบูรณ์ก็แพร่กระจายออกมา มอบพลังทั้งหมดให้แก่ข้าอีกครั้ง ตัวหลินตงก็มองไปยังทุ่งหญ้าสีเขียวนั้น และพูดกับตัวเอง จากนั้นราวกับกลายเป็นแห้งแล้งอีกครั้งหนึ่ง พลังที่น่ากลัวเข้าสู่ร่างหลินตงอีกครั้ง พื้นดินใต้ฝ่าเท้าของเขานั้นเริ่มพังทลาย ก่อนจะมีพลังพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ของเหลวเหล่านี้สร้างขึ้นจากพลังงานรวมตัวและบีบอัดกันจนถึงขีดสุด ในความเป็นจริงคืนนี้แข็งแกร่งและทรงพลังจนทำให้จอมยุทธระดับรุนหุ้ยยังแอบอกสั่นขวัญแขวน มวลของเหลวเพิ่มขึ้น ท้ายสุดก็เปลี่ยนเป็นเสาน้ำสีเขียวที่มีความสูงนับหมื่นจัง ยิงออกมาจากผืนดิน ขณะเดียวกัน มีหลินตงยืนอยู่ตรงกลางนั้น ตัวหลินตงนั้นปลดปล่อยรัศมีที่น่ากลัว เวลาเดียวกัน แขนเขาเริ่มกลายเป็นของเหลว จากนั้นเขาประสานมือก่อนคันธนูขนาดใหญ่จะปรากฏ ทว่าคันธนูนี้ดูเก่าแก่และเรียบง่าย ไม่มีแสงส่องประกาย แต่ยังสามารถตรวจจับความน่ากลัวได้ ตัวเขาใช้ของเหลววาดเพื่อดึงสายธนู เสียงร้องชัดเจนและคมชัดสะท้อนออกมา จากนั้นเสาน้ำสูงหมื่นจังราวกับมังกรวารีก็เปลี่ยนเป็นลูกศรสีเขียวมรกตพาดลงบนคันธนู ตาประทับเทวลิขิตทั้งสามก็กระเพื่อมไหวออกจากฝ่ามือของหลินตง พวกมันโอบล้อมกันและกันก่อนจะบินเข้าหาลูกศรทำให้สีของลูกศรสดใสขึ้นแสงศักดิ์สิทธิ์กระจายออกมาจากระหว่างคิ้วของเขาทันใดนั้นคลื่นจิตภายในจุดเส้นกงก็พุ่งออกมาและเทใส่ลูกศร ลวดลายมังกรแสงสีม่วงทองหลายแสนตัวปรากฏออกมาและเจาะเข้าไปที่ลูกศรนั้นแสงสีขาวที่อบอุ่นก็ถูกยิงออกมาก่อนกลายเป็นสัญลักษณ์โบราณหินสืบทอดเริ่มสั่นก่อนคลื่นแห่งความอบอุ่นและพลังงานบริสุทธิ์จะหลั่งไหลเข้าสู่ลูกศร ศิราต้าวางบูและโถงฟ้าพิศวงก็ตามมากันติดๆคลื่นพลังทั้งหมดเทใส่ลูกศรเหมือนกันศิราต้าวางบูและโถงฟ้าพิศวงก็ตามมาอย่างใกล้ชิดคลื่นพลังงานทั้งหมดเทลงมาในลูกศรนั้น มิติรอบตัวหลินตงก็แตกออกไม่นานมือของเขาที่ถือคันลูกธนูนั้นก็มีพลังปะทุออกมาอย่างต่อเนื่องถ้าไม่ใช่เพราะแขนทั้งสองของเขามีพลังของตาประทับเทวลิขิต อาจจะเป็นไปได้ว่าแขนทั้งสองคงระเบิดออกไปแล้วขัวลูกศรนี้มีพลังทุกประเภทที่ตัวหลินตงมีอยู่ในครอบครองแม้แต่เหล่าบรรดาเจ้าแห่งตาประทับโบราณยังสามารถตรวจสอบพลังที่น่ากลัวนี้ได้ที่อยู่ไม่ไกลจากหลินตงหลินชิงจูเองก็นั่งสมาธิขณะเดียวกันไม่มีความผันผวนของคลื่นหยวนแต่มีเพียงจอมยุทธระดับเดียวกับหลินตงเท่านั้นสามารถสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างพลังลึกลับกลุ่มหนึ่งค่อยๆเคลื่อนเข้าสู่โลกใบนี้ ตัวหลินชิงจูยกมือขึ้นก่อนจะบีบอย่างเบาๆทันใดนั้นมิติด้านหน้าก็แตกออกกระบี่ยาวสีเขียวปรากฏขึ้นการไหลของพื้นผิวของกระบี่นี้คือพลังที่มาจากคลื่นไทสังทำให้เกิดพลังทั้งน่ากลัวและน่าหวั่นเกรงในเวลาเดียวกันราชินีเกิดตายราชันเพลิงการและคนอื่นก็ปลดปล่อยพลังของตัวเองทั้งหมดทันใดนั้นคลื่นพลังที่น่ากลัวมหาศาลก็รวมตัวกันบนท้องฟ้าในความเป็นจริงไม่มีใครกล้ากล่าวอ้างว่าเขาสามารถป้องกันการโจมตีนี้ได้ นี่เป็นการโจมตีที่สร้างขึ้นจากพลังโจมตีที่ทรงพลังที่สุดจากจอมยุทธชั้นนำของโลกใบนี้แม้ว่าจะไม่มีบุคคลในตำนานอย่างท่านปรมาจารย์ผู้สร้างที่สามารถแบกภาระทั้งหมดไว้ได้อย่างน้อยเมื่อทุกคนในโลกนี้ใส่ทุกอย่างที่มีและรวมพลังกันคืนพลังที่พวกเขาปลดปล่อยมาก็ไม่สามารถประมาทได้เหมือนกัน ขณะเดียวกันร่างอวตารจักรพรรดิปีศาจก็ดูเหมือนจะสัมผัสถึงการโจมตีที่น่ากลัวได้ ทันใดนั้นมันพยายามดิ้นรนอย่างหนักเถาวัลย์น้ำแข็งราวกับมังกรยักษ์ยังคงพันธนาการร่างมันเอาไว้ ตัวอิงห้วนๆกัดฟันอย่างแน่นขณะปลดปล่อยพลังออกมา นางรู้ว่าตนเองจะยอมให้ร่างอวตารนี้เป็นอิสระไม่ได้ ทว่าชัดเจนว่าร่างอวตารจักรพรรดิปีศาจมีพลังมากกว่าอิงห้วนๆทันใดนั้นแม้นางจะทุ่มเทพลังทั้งหมดแต่เมื่อเวลาผ่านไปนางก็เริ่มรู้สึกถึงพลังที่เริ่มหายไปข้าไม่ยอมให้แกไปได้หรอกนะตัวอิงห้วนๆนั้นจ้องไปที่ร่างอวตารที่กำลังดิ้นรนอย่างรุนแรงจนมิติโดยรอบเริ่มพังทลายขณะเดียวกันน้ำเสียงนางก็เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความเยือกเย็น จากนั้นนางค่อยๆกัดฟันก่อนเลือดสีแดงสดจะไหลลงมา กลุ่มเลือดลอยอ้อยอิงท่ามกลางคลื่นน้ำแข็งก่อนจะกลายเป็นมังกรน้ำแข็งโลหิตขนาดยักษ์มังกรนั้นพันธนาการร่างอวตารไว้อย่างแน่นหนา กระบวนท่าการโจมตีครั้งนี้ทำเอาใบหน้าอิงอ้วนๆขาวซีดเห็นชัดว่าการโจมตีครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อนางมากโชคดีที่การโจมตีของนางชะลอศัตรูไว้ได้ทำให้บรรลุเป้าหมายสำคัญสุดก่อนที่ร่างอวตารจะทำลายมังกรน้ำแข็งได้การโจมตีนับไม่ถ้วนในท้องฟ้าก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยและปลดปล่อยออกมา อิงอ้วนๆมองจอมยุทธนับไม่ถ้วนที่อยู่บนท้องฟ้านั้นขณะสีหน้าทุกคนเนี่ยระทึกและแสดงออกอย่างบ้าคลั่งแม้พวกเขาจะรู้ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงวิกฤตแต่เวลาแบบนี้จะเกิดความสามารถในการนำพาพลังออกมาเพื่อปกป้องสิ่งต่างๆที่ทุกคนรักและห่วงใยเสริมสร้างพลังใจและความตั้งใจของพวกเขาได้เวลานี้ไม่มีอาจารย์อีกแล้วสองมือของเราจะปกป้องโลกไว้ด้วยกัน เสียงอิงห้วนๆนั้นดังออกมาจากดอกบัวน้ำแข็งนางใช้ดวงตาอัญมณีมองไปยังร่างสูงโปร่งอารมณ์ซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อนเริ่มเพิ่มขึ้น ในอดีตหน้าที่การปกป้องโลกเป็นหน้าที่ของนางนางต้องทำให้สมบูรณ์ทว่าตอนนี้มีบางคนในโลกที่นางต้องการจะปกป้องจากก้นบึ้งหัวใจดังนั้นนางไม่อนุญาตให้โลกใบนี้ถูกทำลายในมือของศัตรูริมฝีปากนั้นยกขึ้นอิงห้วนๆเองก็ยกมือขึ้นก่อนผลึกอัญมณีใสจะรวมกันที่ปลายนิ้วจากนั้นขยายตัวอย่างรวดเร็วก่อนกลายเป็นดอกบัวน้ำแข็งขนาดมหึมาในเวลาไม่นานขณะเดียวกันมองเห็นริ้วสีเลือดลอยอยู่ในดอกบัวนั้นยิ่งกว่านั้นเสียงเต้นของจังหวะหัวใจที่แปลกประหลาดก็ถูกปลดปล่อยออกมาไป เสียงบางอย่างดังออกมาจากริมฝีปากอิงห้วนๆจากนั้นดอกบัวน้ำแข็งก็พุ่งทะยานออกไปข้างหน้าทันทีที่เสียงนั้นดังขึ้นโลกราวกับพังทลายที่เบื้องหลังนั้นมีพลังโจมตีเต็มพิกัดพุ่งทะยานออกมาราวกับอุกาบาตเสียงดังกึกก้องไปทั่วก่อนจะซัดไปยังร่างอวตารจักรพรรดิปีศาจจากทุกทิศทาง เวลานั้นรินชิงจูก็กัดฟันนางกดนิ้วไปที่มิติว่างเปล่า กระบี่ยักษ์ที่ถูกสร้างขึ้นโดยคลื่นไถสังลึกลับก็ถูกยิงออกไปก่อนจะพุ่งไปยังร่างอวตารจักรพรรดิปีศาจด้วยความเร็ว เสี่ยวเหยียนเองก็ปลดปล่อยเสียงคำรามเกี้ยวกาดเหมือนแผ่นดินกำลังพิโรธจากนั้นกำปั้นสีม่วงทองที่ดูเหมือนพยัคฆ์ร้ายที่สามารถกลืนกินสวรรค์ได้ก็พุ่งออกไป ตามด้วยพระจันทร์เสี้ยวดวงมหึมานั้นในมือของเสี่ยวเตี่ยว ราชินีเกิดตายราชันเพลิงการและคนอื่นปลดปล่อยพลังออกมาการโจมตีของพวกเขาถูกปลดปล่อยออกมาจนถึงระดับที่น่ากลัวก่อนจะกวาดไปข้างหน้ารุย บนท้องฟ้านั้นได้ยินเสียงโบราณคล้ายกับการก่อตัวของค่ายกลเคลื่อนพิภพกลายเป็นมือขนาดใหญ่โบราณ เกือบจะปกคลุมทั้งทะเลเอาไว้ทั้งหมด จากนั้นทะลุทะลวงก่อนจะกระแทกใส่ร่างอวตารจักรพรรดิปีศาจ เมื่อได้ยินเสียงการโจมตีที่ดังก้องไปทั่วหัวใจหลินตงก็เต้นแรงขึ้น เขามองไปที่ร่างอวตารจักรพรรดิปีศาจนั้น ก่อนที่เขาจะปล่อยสายธนูที่ตึงแน่นจากในมือ ราวกับโยนหินลงไปในแอ่งน้ำคลื่นวงกลมแผ่กระจายทันใดนั้นมือของเร็วของหลินตงก็เหวี่ยงออกไปลูกศรโบราณสั่นไหวก่อนจะบินไปข้างหน้าลูกศรนี้ไม่ได้เร็วมากและไม่ได้มีพลังที่น่ากลัวในความเป็นจริงเส้นทางการบินถึงกับสั่นไหวทำให้เกิดคำถามว่าสามารถบรรลุเป้าหมายได้หรือเปล่าทว่าในบรรดาการโจมตีทั้งหมดที่น่ากลัวบนท้องฟ้านั้นลูกศรที่ธรรมดานี้กลับดูสะดุดตามากที่สุดทุกที่ที่ลูกศรผ่านการโจมตีอื่นๆจะหลบทางให้เพื่อให้ลูกศรนั้นเล็งไปที่ร่างอวตารจักรพรรดิปีศาจได้แม่นยำในที่สุดลูกศรก็พุ่งขนาบไปกับดอกบัวขนาดยักษ์ต่อมาเสียงหวีดวิวของกระบี่ก็ตามหลังมา กระบี่สีเขียวยาวเป็นรอยจังปรากฏขึ้นด้านข้าง มาพร้อมกับการโจมตีที่น่ากลัวพลังทั้งสามปะทะกับร่างมหึมาของจักรพรรดิปีศาจทันใดนั้นท้องฟ้าถึงกับเปลี่ยนสีเลยทีเดียวการโจมตีที่รายตาบินออกไปทั่วท้องฟ้าในสุดก็พุ่งถึงร่างอวตารจักรพรรดิปีศาจตอนนี้ราวกับโลกพังทลาย คลื่นที่น่ากลัวกระจายออกไปทั่วพื้นที่ภายในรัศมีแสนลี้นั้นสั่นสะเทือนขณะคลื่นทรายเบื้องล่างดันตัวสูงขึ้นกว่า 10,000 จังสภาพแวดล้อมของทะเลทรายในดินแดนซีเฉียนถูกปรับเปลี่ยนไปจนไม่เหลือเค้าเดิมกองทัพพันธมิตรนั้นตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากจอมยุทธนับไม่ถ้วนกระเด็นออกมาการตั้งค่ายกลแต่เดิมนั้นพังทลายอย่างสมบูรณ์ทว่าทุกคนก็ไม่สนใจสิ่งนี้เป็นไปไม่ได้ที่จะใช้จำนวนคนเพื่อชดเชยพลังกับสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังอย่างร่างอวตารจักรพรรดิปีศาจ อิงฮวนกับหลินตงและคนอื่นนั้นก็ถูกกระแทกถอยหลังไปด้วยคลื่นพลังที่ดุร้ายนั้นจอมยุทธขุมพลังหลุนหุ้ยบางคนถึงกับกากเลือดฉากนี้ค่อนข้างน่าตื่นตะลึงทว่าคนทั้งหมดก็ไม่ได้กังวลกับเรื่องนี้ณเวลานี้ดวงตาพวกเขาจดจ่ออยู่บริเวณกลางทะเลทราย พลังงานที่ดุร้ายและรุนแรงทำให้มิติบิดเบี้ยวไม่มีใครสามารถแยกแยะสถานการณ์ภายในได้อย่างชัดเจนความบิดเบี้ยวนี้กินเวลานานกว่า10 นาทีก่อนที่ทรายสีเหลืองที่กระจายอยู่บนท้องฟ้าจะค่อยๆหายไป ดวงตานับไม่ถ้วนนั้นมองไปยังบริเวณดังกล่าว เมื่อพื้นที่กลับคืนสู่สภาพเดิมร่างปีศาจใหญ่โตมโหฬารก็ปรากฏก่อนจะแสดงตัวให้ชัดเจนขึ้นอีกครั้ง ร่างอวตารจักรพรรดิปีศาจยืนตั้งงานบนท้องฟ้า ราวกับจอมมารทำลายล้างค่อยๆเดินออกมาจากมิติทำไมถึงไม่เป็นอะไรเลยล่ะอาการตกใจเนี่ยปรากฏขึ้นบนใบหน้าของทุกคนเมื่อเห็นภาพนั้นผู้เชี่ยวชาญจากกองทัพพันธมิตรตกตะลึงอย่างมาก เมื่อมองไปยังร่างอวตารที่ไม่มีรอยขีดข่วนใบหน้าพวกเขาตอนนี้กลายเป็นสีขาวซีดการโจมตีแข็งแกร่งสุดซึ่งรวมพลังทุกคนนั้นไม่สามารถสร้างอันตรายให้กับร่างอวตารจักรพรรดิปีศาจได้ เป็นไปได้ยังไงกัน เสี่ยวเหยียนยังอุทานออกมาต่อให้แข็งแกร่งแบบไหนก็ไม่ควรที่จะเป็นแบบนี้ควรจะได้รับบาดเจ็บบ้าง ตัวหลินตงนั้นจ้องไปยังร่างอวตารการโจมตีเหล่านี้ถูกดูดกลืนไปทั้งหมดทว่านั่นไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ทำให้เกิดความเสียหายใดๆกับมัน เสียงบางอย่างเริ่มดังขึ้นหลังจากนั้นทุกคนเห็นรอยแตกบางอย่างปรากฏบนร่างยักษ์ของจักรพรรดิปีศาจดูเหมือนว่าจะเกิดเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ทันทีเมื่อรอยแตกเกิดขึ้นรอยแตกนับไม่ถ้วนนั้นผุดขึ้นบนร่างอวตารจักรพรรดิปีศาจและครอบคลุมเกือบครึ่งหนึ่งของร่างปีศาจทั้งหมดลำแสงแห่งการทำลายล้างนั้นยิงออกมาจากรอยแตกนั้นทุกคนสามารถรู้สึกถึงพลังที่น่ากลัวได้ ทว่าด้วยพลังดังกล่าวนั้นก็เห็นชัดว่าร่างจักรพรรดิปีศาจไม่สามารถทนได้แล้ว พวกเราชนะแล้วจอมยุทธจากกองทัพพันธมิตรนั้นก็รู้สึกตกใจเมื่อมองภาพนี้ดวงตายังคงมีความมึนงงอยู่ พวกเขาถือว่าชนะในสถานการณ์นี้แล้วหรือร่างอวตารจักรพรรดิปีศาจเหมือนจะระเบิดทุกเมื่อและไม่สามารถโจมตีได้อีกแล้วพอเห็นภาพนี้ตัวหลินตงกลับกังวลร่างอวตารปีศาจดูเหมือนตั้งใจจะดูดซับการโจมตีทั้งหมดของพวกเขาเอาไว้ทว่าการทำแบบนี้ทำให้พลังภายในร่างกายของมันเพิ่มสูงขึ้นจนถึงระดับน่ากลัวแม้แต่องค์ชายใหญ่ก็ไม่สามารถควบคุมได้การกระทำแบบนั้นเป็นการฆ่าตัวตายชัดๆแต่องค์ชายใหญ่จะทำเรื่องโง่ๆแบบนี้จริงหรือนี่มันจะลากพวกเราตายไปกับมันด้วยหรือรินชิงจูพูดขึ้น เมื่อไรที่พลังงานระเบิดก็เป็นไปได้ว่าครึ่งหนึ่งของดินแดนซีเฉียนจะถูกทำลายแทบไม่มีใครในที่นี้สามารถมีชีวิตรอดได้ ดวงตาหลินตงก็เปลี่ยนไปถ้าเป็นเหมือนที่พูดขึ้นมาจริงๆมันคือการขุดหลุมฝังศพตัวเองพวกเขาจะต้องเจอกับการสูญเสียครั้งใหญ่หลินตงเจ้ากับข้าควรเตรียมขึ้นมิติให้พร้อมราชันมิติพูดขึ้นเขาคิดถึงความเป็นไปได้นี้ไม่มีเวลาให้ทุกคนหนีได้มีเพียงพวกเขาสองคนเท่านั้นที่สามารถปกป้องทุกคนเอาไว้ได้ อย่างไรก็ตามนี่ค่อนข้างจำกัดท้ายสุดแล้วแม้พวกเขาจะทำงานร่วมกันก็เป็นไปไม่ได้จะเคลื่อนย้ายทุกคนได้ยังไงก็ต้องเกิดการสูญเสียครั้งใหญ่อยู่ดีแต่พวกเขาไม่มีตัวเลือกอื่นแล้วตัวหลินตงพยักหน้าขณะถอนหายใจเขาจะทำให้ดีที่สุดอิงฮวนฮวนเองก็มองร่างอวตารนั้นที่เกิดปฏิกิริยาราวกับว่ากำลังจะระเบิดตัวเองแต่นางกลับรู้สึกว่ามันมีบางอย่างผิดปกติความรู้สึกไม่สบายใจเกิดขึ้น องค์ชายใหญ่นี่คือไพ่ตายของเจ้าหรือข้าบอกไปก่อนหน้าแล้วว่าจะกำจัดพวกแกทั้งหมดออกจากโลกใบนี้สร้างสันติสุขกลับคืนมาทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าโดยไม่คำนึงถึงราคาที่ต้องจ่ายออกไปมหาศาลสุดท้ายพวกแกก็แพ้ ฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะดังออกมาจากร่างอวตารหลังจากเสียงอิงห้วนๆดังขึ้น น้ำเสียงนั้นดูเหมือนบ้าคลั่งเล็กน้อยแล้วกำลังรอคอยอะไรบางอย่างแสงบางอย่างกระพริบตรงระหว่างคิ้วของร่างอวตารขณะองค์ชายใหญ่ปรากฏตัวครึ่งหนึ่งของร่างเขายื่นออกมาด้วยสภาพหลุดลุ่ยขณะมองกลุ่มอิงห้วนๆราชินีน้ำแข็งแกเชื่อจริงๆหรือว่าตัวเองจะชนะได้ แกทำอะไรได้อีกข้าว่ายามนี้แกมีแต่การทำลายตัวเองถ้าเคลื่อนไหวอีก ฮ่าฮ่าใช่สิข้าทำอะไรไม่ได้แล้วก็จริงแต่องค์ชายใหญ่ยังบอกว่าเนื่องจากปรมาจารย์ผู้สร้างผนึกและหน้ามิติผลักพวกข้ากลับไปพวกเรายี่มัวยังอยู่ที่นี่ถูกขังไว้ราวกับนักโทษจากจุดนั้นข้ารู้ว่าสุดท้ายพวกข้าจะพ่ายแพ้ถ้าสิ่งนี้ดำเนินต่อไปเพราะไม่ว่ายังไงสถานที่นี้ก็คืออาณาเขตบ้านของเจ้า ดังนั้นมีวิธีเดียวที่จะแก้ไขสถานการณ์นี้ได้ ตัวอิงอ้วนๆเองก็ตกใจรินตงกับคนอื่นเองก็เริ่มไม่สบายใจเหมือนกันนั่นคือสีหน้าองค์ชายใหญ่นั้นเริ่มร้อนแรงมากกว่าเดิมด้วยความตื่นเต้นพร้อมมองขึ้นไปยังท้องฟ้านั้นที่เหมือนจะทะลุมิติได้ทำลายค่ายกลผนึกและหน้าพิภพซะให้เผ่าพันธุ์ข้าเข้ามาที่โลกใบนี้จริงๆสักทีผนึกนี้ถูกสร้างขึ้นจากอาจารย์ที่เกิดจากการสละกงล้อที่ประจักษ์ของเขาลืมไปเลยกระทั่งฮ่องเต้ยี่มัวเองก็ไม่สามารถทำลายได้แกเพ้อเจ้อแล้วถ้าคิดจะทำลายมันได้จริงๆ พูดถูกเป็นไปไม่ได้ที่พวกข้าเท่านั้นจะคลายผนึกนั้นได้ดังนั้นข้าจึงต้องขอยืมพลังของพวกแกไง องค์ชายใหญ่กับหัวเราะเขาชี้ไปยังรอยแตกบนร่างอวตารของร่างจักรพรรดิปีศาจ พลังทำลายล้างที่ปรากฏอยู่ในนั้น ยามนี้ร่างอวตารจักรพรรดิปีศาจไม่เพียงรวบรวมพลังทั้งหมดของกองทัพสางโรกันแต่ยังรวมพลังของพวกแกทุกคน ข้าเชื่อว่านี่น่าจะเพียงพอแล้ว เสียงองค์ชายใหญ่หัวเราะอย่างต่อเนื่องฮ่าฮ่าข้าต้องขอขอบคุณพวกแกสำหรับเรื่องนี้ถ้าไม่ใช่ทุกคนคงไม่มีทางที่พวกข้าจะทำตามแผนนี้ได้สำเร็จสีหน้าของผู้คนนับไม่ถ้วนกลายเป็นซีดเผือกในที่สุดพวกเขาเข้าใจว่าองค์ชายใหญ่ไม่ได้วางแผนจะต่อสู้อย่างเด็ดขาดพวกมันพร้อมจะตายอยู่แล้วเพื่อความพยายามจะยืมพลังและทำลายค่ายกลผนึกและหน้าพิภพ เมื่อผนึกถูกทำลายเผ่ายี่มัวจะสามารถบุกมายังโลกนี้ได้ครั้งเวลานั้นสงครามมหายุทธโบราณจะแผ่กระจายไปทั่วทุกดินแดนในอดีตพวกเขามีท่านปรมาจารย์ผู้สร้างที่พลิกสถานการณ์ได้ตอนนี้ไม่มีท่านปรมาจารย์ผู้สร้างแล้วเป็นไปไม่ได้สำหรับพวกเขาจะปกป้องโลกใบนี้จากการลุกลานของพวกยี่มัวอีกครั้งหนึ่งแม้ตัวหลินตงจะมีความแข็งแกร่งและเจ้าแห่งตาประทับโบราณยังมีความคิดอย่างเดียวกันฉากนี้ก็ทำให้เกิดความสยองอยู่ดี ตอนนี้มาเฝ้ามองฉากที่อลังการสุดในรอบพันปีกันดีกว่า องค์ชายใหญ่หัวเราะอย่างสาแก่ใจ ทุกคนเห็นได้ว่าแสงในร่างมหึมาของร่างอวตารเพิ่มความรุนแรงมากขึ้น ชัดว่าแม้แต่ร่างอวตารจักรพรรดิปีศาจก็ไม่สามารถต้านพลังดังกล่าวได้ มือของอิงห้วนนั้นกำแน่น เมื่อเห็นภาพนี้ ความเย็นจนน่ากลัวกระจายออกมาจากร่างนาง ไม่นานนางทะยานออกไป สีแดงปรากฏในดวงตาของนาง ขณะหมอกเลือดกระจายไปทั่ว โรคแห่งน้ำแข็ง คลื่นพลังที่น่ากลัวนั้นกระจายออกมา ในที่สุดล้อมรอบร่างอวตารจักรพรรดิปีศาจไว้ ขณะคุกน้ำแข็งโลหิตปรากฏขึ้นมา ครอบคลุมร่างทั้งหมดนั้น สัญลักษณ์โบราณมากมายปรากฏขึ้น พลังปิดผนึกเปิดใช้งานถึงขีดสุด ตราบใดที่ยังสามารถกักขังร่างอวตารจักรพรรดิปีศาจไว้ได้ พลังทำลายล้างนี้จะนำไปสู่การทำลายดินแดนซีเฉียนทั้งหมด แต่ว่าสถานการณ์นี้ยังดีกว่าปล่อยให้ผนึกและหน้าพิภพนั้นถูกทำลาย หากแกยังคิดจะหยุดข้าในช่วงเวลาแบบนี้หรือ ราชินีน้ำแข็งซื่อเกินไปแล้ว ทว่าองค์ชายใหญ่กับหัวเราะ เพื่อตอบโต้การต่อต้านครั้งสุดท้ายของอิงห้วนๆคุกน้ำแข็งนั้นสั่นไหว หมัดปีศาจนับไม่ถ้วนนั้นซัดใส่คุกน้ำแข็ง ใบหน้าอิงห้วนๆเริ่มซีดขาว เลือดเริ่มไหลจากปาก ร่างของนางตอนนี้เริ่มอ่อนแออย่างมาก ฮ่าฮ่าองค์ชายใหญ่กับหัวเราะอีกครั้ง เขาว่าตาประทับในมือ ทุกคนสามารถรู้สึกถึงพลังทำลายล้างได้ ขณะรอยแตกบนร่างอวตารนั้นเริ่มชัดเจนขึ้น ท้ายสุดก็ระเบิดอย่างสมบูรณ์ต่อหน้าทุกคน ภาพนี้ราวกับดวงอาทิตย์ร้อนแรงนับหมื่นส่องประกายในเวลาเดียวกัน และปกคลุมไปทั่วดินแดนซีเฉียน ขณะทั้งสามดินแดนของทวีปเฉียนยังสามารถเห็นแสงดังกล่าวได้ ช่างน่าประหลาดทว่าพลังทำลายล้างนี้ไม่ได้ถูกปลดปล่อยออกมาจากดินแดนซีเฉียนกลับกลายเป็นเสาแสงขนาดใหญ่ ดูเหมือนจะทอดยาวไปถึงขอบฟ้า พุ่งทะลุชั้นเมฆผ่านสวรรค์ ขณะพุ่งตรงไปยังผนึกที่อยู่ระหว่างมิติ ฮ่าฮ่าจริงสิ ข้าลืมบอกอะไรเจ้าไปบางอย่างฮองเต้ผู้ยิ่งใหญ่ได้หลบหนีจากค่ายผนึกระนาบพิภพได้แล้ว เมื่อผนึกแตกออก ความยิ่งใหญ่ของเขาจะสำแดงบนโลกใบนี้ เมื่อถึงเวลานั้น ทุกชีวิตในโลกนี้จะกลายเป็นทาสของเผ่าพันธุ์ของข้า ฮ่าฮ่าเสาแสงแห่งการทำลายล้างนั้นผ่าสวรรค์ ขณะเสียงหัวเราะขององค์ชายใหญ่ดังไปทั่วสี่ดินแดนเฉียน และทะเลหลวนมั่วรวมไปถึงทวีปเหย่า ผู้คนทั้งโลกนั้นต่างเงยหน้า พวกเขามองดูเสาแสงแห่งการทำลายล้างนั้น ไกลออกไป ความสิ้นหวังเริ่มปรากฏฮองเตยี่มัวในอดีตจะปรากฏตัวอีกครั้ง มีเพียงท่านปรมาจารย์ผู้สร้างเท่านั้น ที่สามารถปะมือกับเขาได้ในยุคโบราณ แต่ตอนนี้ไม่มีท่านปรมาจารย์ผู้สร้างอีกแล้ว แล้วโลกจะสามารถทนต่อสงครามมหายุทธที่น่ากลัวนี้ได้หรือเปล่า โอเคครับ เจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วครับ